หมอเอกเศวตฉัตรไขคำตอบหลังจากถูกถามเรื่องช่วงเข้าพรรษาต้องไหว้ที่ไหนจะเฮงปังเรื่องการงานการเงินเสริมชีวิตให้ดีขึ้นซึ่งหมอเอกเผยพิกัดแบบจัดเต็มและวิธีไหว้พร้อมของไหว้สำหรับผู้มีศรัทธาความเชื่อจะเป็นแบบไหนติดตามกันอยู่ในช่วงเข้าพรรษามาครึ่งทางแล้วซึ่งตามความเชื่อทางพุทธศาสนานั้นเป็นช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดพระมารดาบนสวรรค์พร้อมเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นจึงเป็นช่วงที่หลายคนเชื่อว่าการกราบไหว้พระเพื่อขอพรจึงอาจจะสำเร็จยากแต่ในมุมของหมอเอกเศวตฉัตรเบื้องหลังเหล่าเซเลบและเหล่าซุปตาในวงการบันเทิงได้ให้ความรู้ตามศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้เช่นกันหลังจากที่มีคนสอบถามเข้ามาเยอะหมอเอกได้บอกว่าในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนั้นคนที่เกิดในวันทั้ง7สามารถเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังต่อไปนี้พร้อมกับของไหว้เสริมมงคลที่หมอเอกจะแนะนำเรื่องของการงานการเงินเพราะถ้าสิ่งเหล่านี้ดีชีวิตก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองซึ่งการไหว้เพื่อขอพรในช่วงเข้าพัดคือพี่หมอเอกแนะนำให้ไปไหว้เจดีย์คนเกิดวันจันทร์ใช้สับปะรด1ลูกคนเกิดวันอังคารใช้ฟักทอง1ลูกคนเกิดวันพุธใช้ส้ม4ลูกคนเกิดวันพฤหัสบดีใช้มะพร้าวอ่อน1ลูกคนเกิดวันศุกร์ใช้กุหลาบชมพู8ดอกคนเกิดวันเสาร์ใช้พวงมาลัยชายกุหลาบ1พวงคนเกิดวันอาทิตย์ใช้ส้ม4ลูกสำหรับการไหว้เจดีย์นั้นพี่หมอไขคำตอบว่าสามารถไหว้เจดีย์ที่ไหนก็ได้ที่สะดวกและใกล้เคียง ซึ่งวิธีไหว้เจดีย์นั้นให้นำของไหว้ประจำวันเกิดตัวเองแล้วเดินวนขวา3รอบแล้วอธิษฐานขอพรซึ่งเป็นเคล็ดลับฉบับศาสตร์วิชาโหราศาสตร์ที่หมอเอกเชี่ยวชาญและนำมาไขคำตอบกัน